วันนี้เป็นวันดีเป็นวันมงคลอย่างหนิ่งที่เราพระครูบาบุชุม่มญาณสังวโลภิกษุอนอัญญาอวสีที่ได้ออกจากถ้ำเมืองแกศ3ปีสามเดือนสวันแล้วก็ได้มาอยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพอยู่ในความดูแลขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าลัวพระมหาวชิรา้าเจ้าอยู่หดูแล เป็นคนเป็นคนไข้ของพ่อองค์ท่านรู้สึกปลื้มปีติยินดีหาที่สุดไม่ได้เราก็ขอถ่อมจิตน้อมก,ก้าวถายให้พระพรชัยมงคลขอพ่อองค์ทรงมีพรสงพระเจริญยิ่งยืนนานทรงเกษมพระสําลาญสุขสวัสดิ์สัสดีทุกลาทุกทิวาราตี ขอให้เป็นลมโพน้มใสเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยไปตลอดการลนา,นานเท่านานรู้สึกซาบซึ้งถึงใจในพระมหาการุณาธิคุณล้นเก่าล้นกระหม่อมมหาที่สุดไม่ได้ที่ได้ดูแลข้าพุทธเจ้าพระครูบาวุฒุมที่ได้มาป่วยไขย้ในครั้งนี้เพราะว่าเป็นหวัดไม่ค่อยสบายเหนื่อยมาหลายวันได้เดินทางจากอำเภอเม่สาย จังวัดเชียงรายมากรุงเทพเมื่อวันที่เท่าไหร่จำได้วันที่แปดวันที่8ที่ผ่านมาวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่16แล้ววันนี้เราก็หายจากโรคไปไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีจิตใจก็สงบเย็นด้วยธรรมะเมตตาธรรมไปขอน้อมจิตถวายในองค์สมเด็จ พระนางเจ้าเศริกิจพระบรมราชินีนาถพระพระราชชนีพันปีหลวงที่ครบประชนมายุ9 0พรรษาขอสมพระเจริญยิ่งยินนานและสมเด็จพระเทพสมเด็จพระนองนางเธอทุกๆุพระองค์ทรงมีความสุขสวัสดีมีพระบาทพระละมัยสมบูรุญแ้็งแดงทุกๆพระองค์ ขอได้เป็นหนึ่งฝันของประชาชนชาวไทยไปตลอดกาลนานเท่านานมีความพระประสงค์จำานงหมายสิ่งในที่เป็นไปด้วยชอบธรรมทั้งทั้งโลกและทางธรรมขอให้สำเร็จสงความมาุ่งมั่นพัฒนาสัพพันธ์โดยเธอ